ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่งานสัมมนาพิเศษนะคะ ชื่องานมิตรีพันธมิตรเทคทุนทำเพื่ออุตสาหกรรมชุบโลหะไทยค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มงานส่วนสัมมนากันเลยนะคะ ลำดับแรกขอเรียนเชิญ ดรศราวุธ เลิศพลังสันติขึ้นบนเวทีค่ะ ดรศราวุธจะมาเปิดงานและกล่าวต้อนรับนะคะ โดยดรศราวุธนะคะดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติ หรือ เอ็ม เทค ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ครับขอบคุณครับดรต้องใจครับก็ขออนุญาตสวัสดีตอนเช้านะครับเช้าวันที่ฝนตกเบาๆนะครับผมก็ขยับเวลาเริ่มเริ่มมาเลทนิดนึงนะครับแต่คิดว่าวันนี้เราพร้อมหน้าพร้อมตามากนะครับก่อนอื่นก็ขออนุญาตสวัสดีทุกท่านนะครับ เรียนท่านผู้ประกอบการนะครับผม ผู้เชี่ยวชาญนักวิชาการนะครับแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ในนามของ เอ็ม เทค นะครับศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติ สวทช นะครับทางเราก็ ยินดีมากๆนะครับวันนี้ที่ได้มาร่วมจัดงานสัมมนาในวันนี้นะครับที่มีชื่อชื่อน่าฟังมากนะครับชื่อมิตรีนะครับมิตรีซึ่งเดี๋ยวดรกบดรต้องใจเนี่ยจะมาเล่าเยอะนะครับวันนี้ว่ามันคืออะไรนะครับแต่ที่แน่เนี่ยแปลความหมายง่ายๆก็เป็นพันธมิตรเทคทุนธรรมนะครับเพื่ออุตสาหกรรมชุบโลหะไทยนะครับผมขออนุญาตเท้าความนิดนึงนะครับว่าหนึ่งในพันธกิจของ เอ็ม เทค สวทช ของเรานะครับวันนี้มี อดีตท่านรองผู้อำนวยการมาด้วยนะครับดรกฤษดานะครับจริงๆตั้งแต่สืบเนื่องจากที่ท่านทำงานบริหารมาเนี่ยจริงๆภารกิจของของเราเนี่ยหนึ่งในนั้นคือการ สนับสนุนผู้ประกอบการไทยนะครับโดยเฉพาะในฝั่งที่เป็นอุตสาหกรรมนะครับกระบวนการผลิตต่างๆเราต้องการให้อุตสาหกรรมไทยเข้มแข็งและแข่งขันได้ฟังดูมันกว้างๆแล้วดูโลกสวยนะครับแต่จริงๆแล้วเราต้องการทำจริงนะครับซึ่งหนึ่งในงานที่เราทำจริงก็คือวันนี้นะครับ ผมเองนะครับได้มีโอกาสทำงานกับทีมดรต้องใจนะครับแล้วก็มีโอกาสได้รู้จักอาจารย์วิคนันนะครับจากสมาคมเทคเนคนะครับสมาคม เครือข่ายอุตสาหกรรมชุบโลหะไทยนะครับผมจะเรียกชื่อเต็มนิดนึงนะครับหรือชื่อย่อเทคเนคเนี่ยก็ได้รู้จักอาจารย์แล้วก็รู้จักหลายๆหน่วยงานนะครับจะเป็น ทั้งแพลตฟอร์ม i สี่จุดศูนย์ นะครับของสวทชมีรู้จักทาง ไอ แท็บ ทาง บี โอ ไอ เอ็น ไอ เอ วพขนะครับก็หลายๆหน่วยงานเนี่ยที่เป็นหน่วยงานที่อยู่ใน value chain ของเรานะครับในการที่จะพัฒนาอุตสาหกรรมไทยให้ซึ่งวันนี้จะเป็นเน้นไปทางชุบโลหะนะครับอุตสาหกรรมชุบโลหะเนี่ยให้มีการแข่งขันได้อย่างยั่งยืนซึ่งคำว่าแข่งขันได้ก็คือแน่นอนต้องมีรายได้ที่ดีนะครับมีของเสียหายที่ลดลงนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งในนั้นเนี่ย ก็เป็นไอเดียที่ได้คุยกับดรต้องใจว่าเทคโนโลยีที่ เอ็ม เทค นะครับในฐานะหน่วยงานเล็กๆหน่วยงานหนึ่งนะครับจะมาเป็น หน่วยงานที่ช่วยสนับสนุนทุกท่านให้งานสำเร็จเนี่ยเราก็มีนวัตกรรมหรือชุดเทคโนโลยีที่เรียกว่า PlateMon นะครับ PlateMon คืออะไรเดี๋ยวให้เจ้าของผลงานและทีมมาเล่าดีกว่านะครับตัว PlateMon ตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่เราขออนุญาตทำงานร่วมกับ หน่วยงานทุกท่านนะครับให้สนับสนุนให้อุตสาหกรรมทางด้านการชุบโลหะเราแข็งแรงมากขึ้นนะครับผมวันนี้ก็จริงๆกิจกรรมเนี่ยช่วงเช้าจะมีเป็นทั้งสัมมนานะครับก็เริ่มจากผู้ให้การสนับสนุนพวกเราเลยนะครับก็มีหน่วยงานที่เป็นทั้งแหล่งทุนนะครับมีทั้งหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนการลงทุนแล้วก็หน่วยงานที่ให้การสนับสนุน ผู้เชี่ยวชาญนะครับแล้วก็มีการเติมงบประมาณบางส่วนให้นะครับมาเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่าสิทธิประโยชน์ที่ทุกท่านเข้ามาทุกวันนี้ผมทราบว่ามีมากกว่า ยี่สิบ บริษัทนะครับ ยี่สิบ หน่วยงานมาเข้าร่วมนี่ซึ่งโอ้น่าดีใจมากๆนะครับก็เป็นเป็นผมว่าเป็นเรื่องที่ดีก็อยากให้ทุกท่านได้ฟังก่อนว่าสิทธิประโยชน์ที่ท่านน่าจะได้รับคืออะไรนะครับเราก็จะมีการแชร์ประสบการณ์ฟังเรื่อง นี้หรือว่าปัญหาที่ทุกท่านมีเหมือนกันและอยากจะแก้ไปด้วยกันนะครับเราก็ยินดีทำงานไปด้วยกันนะครับแล้วช่วงบ่าย ของเราวันนี้วันนี้อยากให้อยู่ทั้งวันนะครับช่วงบ่ายเนี่ยสำคัญมากๆอันนึงคือเราจะ matching นะครับ จะใช้คำว่า business matching ก็ไม่เชิงเพราะว่าเราจะ matching หน่วยงานที่เป็นแหล่งทุนนะครับเข้ามานั่งประจำโต๊ะทุกท่านเลยนะครับแล้วก็จะมีทีมสนับสนุนจากทั้ง เอ็ม เทค และสวทช.อยู่ให้การสนับสนุนและให้คำแนะนำนะครับเราอยากจะให้ทุกท่านวันนี้ได้อะไรติดไม้ติดมือไปนอกจากอาหารสมองช่วงเช้าแล้วช่วงบ่ายน่าจะได้ ข้อเสนอแนะดีๆนะครับแล้วก็งานดีๆทำงานร่วมกันต่อนะครับผมก็เลยจะขออนุญาตเล่าเบื้องต้นนะครับผมประมาณนี้นะครับผมก็ ในวันนี้นะครับผมเองก็หวังอย่างยิ่งนะครับว่า งานสัมมนาในวันนี้จะเปิดมุมมองใหม่ทุกท่านนะครับแล้วก็ อย่างที่ได้เรียนคือได้แรงบันดาลใจแล้วก็ทำงานร่วมกันเป็นวิธีของพวกเรานะครับทำงานด้วยกันไปนานๆแล้วก็ ต้องขออนุญาตขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติมาวันนี้นะครับผมขอบคุณทีมบริษัทที่ให้การสนับสนุนงบประมาณบางส่วนด้วยนะครับในงานนะครับผมก็ขอบคุณ ทีมสนับสนุนจากทั้ง เอ็ม เทค และสวทช.ทุกท่านนะครับก็ขอให้ทุกท่านวันนี้ ได้รับงานประสบการณ์ดีๆจากงานนี้นะครับผมก็ขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณดรศราวุธมากค่ะลำดับต่อไปขอเรียนเชิญวิทยากรนะคะแล้วก็ผู้สนับสนุนงานร่วมถ่ายรูปหมู่กันบนเวทีค่ะก็จะขอเรียนเชิญนะคะจากทาง เอ็ม เทค ดรศราวุธนะคะรองผู้อำนวยการคุณทิติพรพนันชัยผู้อำนวยการฝ่าย Business Development นะคะดรกฤษดาประภากรค่ะ
กล้องใคร
แล้วก็จากทาง บี โอ ไอ นะคะคุณมหันนพค่ะ
กล้องใคร
แล้วก็จากทาง เอ็น ไอ เอ นะคะคุณอภิวัฒน์ค่ะแล้วก็จากทาง
กูไม่ได้ยินเสียง ไม่ได้ยิน
ไอ โฟร์ คุณชนาการนะคะแล้วก็ เอส เอ็ม ซี ด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็นอกจากนั้นจากทางสมาคมเพชรเน็ตและ
ไม่ได้ยิน เริ่มต้นสุดแล้ว
เอ็ม เอ็ม อาร์จุฬาอาจารย์ยุทธนันท์บุญยงมณีรัตน์นะคะ
พูดดิ ไม่ได้ยิน
จากบริษัทมาโนชิ
ไม่ได้ยินนะพูดดังๆนะไม่ได้ยิน
คุณมาโนดนะคะขอเรียนเชิญบนเวทีร่วมกันเลยค่ะ
ไม่เข้า
แล้วก็จากทางบริษัทเอเลียนนะคะคุณอนนบจากแล้วก็ตัวแทนจากบริษัทเพปโตนะคะแล้วก็ตัวแทนจากบริษัทพิชเชอร์ค่ะขอเรียนเชิญทุกท่านบนเวทีค่ะ
เนี่ยเออมาแล้ว